PoohPavel วันนี้ได้รางวัลอีก
ครับผม
สวัสดีครับ
แล้วปีนี้
อีกหนึ่งรางวัลครับ How Rising Icon Award เป็นรางวัลเดี่ยวที่ได้คู่อืม
ครับ yeah อ้าว เรียกว่าเดินตามกันมาเหมือน rising กันมาเออ
อ่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลแล้วกันที่ทำให้เราแบบว่ามีกำลังใจในการทำงานเนาะ
อืม
ตั้งแต่ที่เราแบบว่าเริ่มโปรเจกต์มาด้วยกันสองคนก็ เขาเรียกว่าเหมือนชีวิตมันเปลี่ยน แล้วก็ทำให้เราแบบได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น ได้รางวัลที่แบบคอยเหมือนแบบว่าเป็นเหมือน
อืม
เขาเรียกอะไรตอม่อ <laughs> เป็นตอม่อในการเดินทางของเรา
เออ
เออเราเป็นไงบ้างล่ะ
ของผมก็เอาจริงๆ อย่างรางวัล Rising Icon เนี่ยมันก็เป็นเหมือนรางวัลที่บอกว่าเราเป็นแบบดาวรุ่ง แต่ผมว่าการอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าคำว่าดาวรุ่ง
ครับ
ทั้งการเรียนรู้การเติบโตขึ้นไป เอาจริงเส้นทางที่ผ่านมา ตลอด สาม ปีที่ผมได้เข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยคือ ผมรู้สึกว่ามันมี อะไรที่ทำให้ผมเนี่ยอยากจะเดินต่อไปเรื่อยๆ ไม่อยากหยุดแค่ในจุดจุดนี้ แล้วก็รู้สึกว่ารางวัลนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ผลักดันผมขึ้นไปให้ เอาชนะขีดจำกัดตัวเองแล้วก็พัฒนาขึ้นไปได้อีกครับ
คิดว่าในฐานะนักแสดงมัน success อย่างสำหรับเราหรือว่ายังต้องพัฒนาตัวอีก
คือถ้าในฐานะนักแสดงเนี่ยคือเอาจริงๆตอนนี้ผมยังเป็นเหมือนนักแสดงหน้าใหม่ เพราะว่าผมก็ผมเล่นไปแค่ character เดียวนะ ก็คือ Pit Babe ในเป็นชาลีใน Pit Babe
อ่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็น character ที่สองในเรื่องสิงสาลาตายเป็นน้องทูบก็ เป็นเหมือนบทพิสูจน์ทางด้านการแสดงของผมแล้วกันที่อยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็น แล้วก็ให้ทุกคนยอมรับในการก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงเต็มตัวนะครับ
มาเวลมาเอง
ก็ก็ถือว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง milestone ที่คอยแบบว่า เขาเรียกว่า ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้นแล้วกัน แต่ถ้าผมถามว่า ถ้าถามว่าแบบ ยังต้องพัฒนาอีกต่อไปไหม มันก็ต้องพัฒนาอีกต่อไป เพราะว่ามีบทบาทอีกเยอะที่ที่ที่เราต้อง ลองหรือว่า ข้ามมันให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
ได้มาเป็นรุ่นพี่นักแสดงเขาเราเห็นเขา ยังไงบ้างด้านการแสดง
อ่า ก็เห็นเขาเติบโตนะ ตั้งแต่วันแรกที่เขาแบบว่าเข้ามาใน Pit Babe อย่างอย่างแบบสิงสาราตายเนี่ยเขาก็พูดชัดขึ้น แล้วก็แบบส่งอารมณ์แบบโห คุณไปดูน้องทูบน่ารักขนาดนี้
อืม
สารวัตรสิงหาไม่ตกหลุมรักได้ยังไง
อื
เพราะฉะนั้น
ม
อี พี สองนะครับ ผม
เราเราเลย
ชอบก่อน
อ่า
ชอบก่อน
นี่คุณเฉลยเหรอ
เฉลยเลย
เออ
สาราตายนี้รู้สึกว่ามันเรื่องมันดูซับซ้อนมันดูแบบ ท้าทายการแสดงมากเลยเนาะ
อย่าเรียกอย่าเรียกว่าซับซ้อนเรียกว่าเข้มข้นเอ
อ่า
อให้น่าติดตามให้น่าสืบสวนไปด้วยพร้อมกับพวกเรา คือสอง อี พี แรกเนี่ยเราเปิดมาด้วยคดีต้นไม้เจ็ดศพให้แบบทุกคนแบบโอ้โหตะลึงไปเลยกับคดีฆาตกรรมที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ และ อี พี สองเนี่ยเรามาพร้อมกับความน่ารัก
อ่า
แก้มนุ่มๆพร้อมเมนูของน้องทูบซึ่งเป็นไวรัลอยู่ตอนนี้นะครับกับเมนูขนมปังหมูปิ้งเออ
ไปลองกันหรือยังไปลองกันหรือยัง
เป็นปรากฏการณ์ที่ตอนนี้กำลังตามล่าหาขนมปังมากินกับหมูปิ้งเออก็ ดีใจและบอกเลยว่า อี พี สามเนี่ยรอพบกับสิงสาราตายของจริง
อ่า
เออเพราะว่าผีในสิงสาราตายจะออกมาต้อนรับทุกคนแล้ว
แต่คุณตึงในเรื่องตึงตลอดเวลาเลยค่ะยังไงครับ
เออ ทำเข้มเคะทำเข้มโอ้
เขาเป็นเขาเป็นผู้ต้องหามาก่อนนะเราก็ยังไว้ใจไม่ได้ยังค่อยๆเปิดใจ
เออ
แต่ดูทรงเห็นจากข้างในแล้ว
อืมอืมอืม
ใจไปนานแล้ว
ขนาดไม่ไว้ใจ อี พี แรกก็พาเขาเข้าบ้านแล้ว
เออ
เข้าบ้านเลยเป็นห่วง
เออพาเข้าบ้านเลยแล้วมาเปิดเปิดผ้าเช็ดตัวแล้วโอ้โห
กลัวผี
อ่าฮะ
ก็ เอ่อก็ feel แบบว่า welcome อ่า
โง่ เออ
ให้เห็นก่อนเลย
แต่คุณก็ต้องเล่นกับจินตนาการด้วยนิดนึงไหมบทคุณที่ได้
โอ้อย่าง อี พี สามเนี่ยของจริง อี พี สามที่จะถึงเนี่ยเพราะว่ามันจะมีแบบผีออกมา รัวๆแล้วหลังจากนี้คือผีออกมาแบบโหด
อืม
แต่ก่อน อี พี หนึ่งกับสองอาจจะเห็นเป็นแบบปุ้งตุ้งแช่ออกมาให้ jump scare ให้น่ากลัวแป๊บๆแล้วไปอันนี้คือแช่มาเป็นแบบแช่เลยก็คือให้เห็น detail ของผีมาเต็มๆรอบนี้ก็เป็น บททดสอบท้าทายในด้านการแสดงของผมอีกจุดหนึ่งแล้วกัน อย่างเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าสองสองอย่างที่มันท้าทายตัวผมมากก็คือเรื่องของ จินตนาการที่ต้องเล่นกับ เล่นกับผีในทั้งแบบที่มีคนมาเล่นจริงๆแล้วก็แบบที่เราต้องเล่นกับจินตนาการตัวเองส่วนอีกอันน่าจะเป็นพวกเรื่องเกี่ยวกับบทดราม่าบทร้องไห้ที่รู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นคนกลัวกับการเล่นซีนร้องไห้ ด้วย nature ผมปกติอาจจะแบบยิ้มแย้มร่าเริงตลอดมันคงมันไม่ได้ใช้ใน part นั้นมากเท่าไหร่ก็เลย กลัวแต่ก็ตั้งใจออกมาทำอย่างสุดความสามารถรอให้ทุกคนติดตาม มันน่าจะมาตอนหลังๆแหละมันคงยังไม่ร้องไห้กันตอนนี้
แต่เห็น feedback ไหมทั้งคู่เอง
เห็น feedback
ด้านการแสดงเอยด้านอะไรเอย
โอ้ยเห็น
เยอะมาก
feedback ดีมาก
แฟนๆเขาเรียกว่า เข้ามาเขาเรียกว่าให้คำชมกันเยอะ แล้วก็ในมุมของ production การแสดงหรือว่าทีมงานต่างๆ ก็ได้รับคำชมกันเยอะมาก ก็ดีใจแทนนะ ทุกๆแบบแผนกเลย เพราะว่าโปรเจกต์เรื่องนี้เราเตรียมตัวกันมาน่าจะเกือบ สอง ปีเนาะตั้งตั้งแต่ pilot อ่าแล้วพอมันแบบออกไปถึงไปถึงแฟนๆเขาเห็นกัน
ตั้งแต่แบบ pilot
มันยิ่งทำให้เราแบบเออใจฟูเหมือนแบบว่าผลงานที่เราพยายามทำมา แล้วยิ่งคนนอกเข้ามามุงกันเยอะมาก
อ่าฮะ
แล้วมีแบบว่าอย่างไวรัลของน้องทูบที่ทำขนมปังมันก็น่ารักมันยิ่งทำให้ทำให้คนเข้ามามุงแล้วทำให้เห็นแบบสิ่งต่างๆ
<laughs> เออ
เยอะ
อ่าฮะ
ดีใจดีใจเอาจริง
แต่คุณก็ยังอยู่ในกระแสเนาะทั้งที่แบบอ่าจริงๆก็มันน่าจะเป็นเรื่องที่สามแล้วล่ะเพราะจากอันนั้นก็สองภาคถูกไหม
ครับผม
ๆอ่าครับ
เออแต่กระแสแบบก็ยังอยู่ต่อเนื่อง
ดีมาก
ในจุดนี้เรารู้สึกไง
เราเอาจริงเราต้องขอบคุณแฟนๆที่อยู่กับเรามาตั้งแต่จุดเริ่มต้นอยู่แล้วครับ
อืม
เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนคนที่คอยแบบให้กำลังใจเราในแบบ ไม่เขาคอยอยู่ตลอดในทุกเวลาในทุกช่วงชีวิตของผมในที่เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงเลยตั้งแต่สมัยแบบที่ ยังไม่รู้จักใครแบบยังมาโบกหมดโบกไปทั่วโบกใครก็ไม่รู้เนี่ยจนตอนนี้เนี่ยก็คือมีแฟนๆคอย support เรา ไปในหลาย ๆ ที่ทั้งทั้งที่เราไปแบบ fan meet อะไรต่างๆ ก็มีคนไปหาด้วยตลอดก็เลย อยากจะตอบแทนความรักของพวกเขาให้เต็มที่กันครับ
ก็ดาราดังแล้วเนาะตอนเนี้ย
โอ้ย
โอ้ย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 มัน ไม่ได้ไม่ได้
คนข้างๆโว้ยดัง
ดาราอะไรซกกันขนาดนี้ไม่มี
ทำดีๆลูก
เออหนูเป็นดาราลูก
ก็ฝากเอ่อซีรีส์ใสๆนะครับ
ใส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 ๆมียอยักษ์
ไสยศาสตร์ ใสแบบไสยยักษ์ไสยศาสตร์แล้วกันฝากไว้ด้วยกับซีรีส์
ใสใสมียอยักษ์
สืบสวนสยองขวัญ
อืม
กับเรื่องสิงสาลาตายนะครับ ฝากน้องทูบกับพี่สิงหา
อ่า
แล้วก็มาช่วยกันสืบไขคดีต้นไม้เจ็ดศพไปพร้อมกัน เพราะว่า
อ่า
อี พี หน้าเนี่ยเป็น อี พี สามแล้ว แล้วเราจะเอาจริงกับเรื่องผี
เอาจริงเลยเหรอ
เอาจริง แล้วบอกได้เลยว่าทุกคนต้องมารอดูวันศุกร์ที่ วันศุกร์ที่จะถึงนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็ดูเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ได้ที่ ไอ ชี อี หรือเว็บ ไอ คิว ดอท คอม ที่เดียวเท่านั้นจ้ะ
อ่า
อืม แล้วมีเซอร์ไพรส์นะ คุณมีเซอร์ไพรส์นะ
มีเซอร์ไพรส์นะอะไรเซอร์ไพรส์อะไรคุณพูดถึง
เออ
อี พี ห้าเหรอ
yeah
อี พี ห้าเราก็เขาเรียกว่ากลับมาดูด้วยกันอีกครั้งหนึ่งที่
เออ
สยามภาวลัยแล้วกัน
กลัวกลัวแบบดู อี พี สามกับสี่แล้วมัน แฟนๆแบบขวัญขวัญผวา
มันมี
ขวัญผวา
เราเลยปลอบใจด้วยอีพีห้าไง
เราเลยก็เลยจะมา เออปลอบใจหน่อยแล้วมาอยู่ด้วยกันในโรงเออ
ด้วยด้วยผีในรูปแบบอื่น
<laughs>
เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง
ก็นั่นแหละครับ
เดี๋ยวจะขายบัตรวันที่สิบห้านี้นะ
ครับผมวันเสาร์นี้แล้วก็ดูด้วยกันพร้อมกันวันที่ยี่สิบแปด
ฝากด้วยจ้ะ
ขายที่ไหนนะ
ใช่ Ticket Major
Thai Ticket Major yeah
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับ
ฝากด้วยครับ